ตอนนี้50-60เนี่ยจะรู้จักอาจารย์ในนามหนูผีจังหวัดใกล้เคียงรู้จักหมดเลยเริ่มเป็นนักเลงแล้ว
อืม
อยากจะมีเรื่องใครข้ามถิ่นมันก็จะตีเขาจะต่อยเขาอะไรเขาคอยจัดการให้เขาอ่ะ
อ่า
บอกนี่การแกล้งหนูผีทำให้หน่อยอาจารย์ก็ไปละฉลองซุ้มประตูให้เขายิงเราดีกว่าไหมใครใจไม่ถึงออกไปสักพักหนึ่งมาเลยเฮ้ยหนูผีหันปุ๊บก็ยิงไฟแลบเลยลูกซองเก้า
อ่า ครับ อาจารย์ครับผมขอ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากติดตามอาจารย์มานานนะครับแล้วก็โอ้ตั้งแต่สมัยแองเจลิน่าโจลี่
ครับ ครับ
ที่เคยมาสักกับอาจารย์แล้วก็สร้างชื่อเสียงเรื่องเกี่ยวกับลายสักยันต์ไปทั่วโลก
ครับได้ฮะยินดี
อาจารย์ครับผมขอนิดนึงก็คือกว่าจะมาเป็นอาจารย์หนูกันภัยอาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาจารย์อายุกี่ปีแล้วครับ
ได้ ตอนนี้ 66จะย่าง61ปี
60 ปี 60 ปี
ครับ
นี่ยังหนุ่มอยู่เลยนะ
ขอบคุณมาก
จริงเหรออาจารย์
ครับ
อาจารย์เป็นอาจารย์สักมากี่ปีแล้วครับ
เป็นอาจารย์สักมาน่าจะมาร่วม40กว่าปี
40 กว่าปี
ใช่มันเป็นประสบการณ์ของอาจารย์เองและเป็นอาจารย์โดยบังเอิญ
ครับ ครับ
อาจารย์เป็นคนจังหวัดนนท์
แสดงว่าอาจารย์เริ่มสักตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20
ใช่ 10กว่าขวบ
10 กว่าขวบ
เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยอาจารย์เป็นคนจังหวัดนนท์อยู่ในตลาด
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยช่วงปีพ.ศ. 2517 18 19 ย้อนหลังไปเลยนะ
ครับ
30-40 ปี
ครับ
สมัยนั้นน่ะจะมีนักเลงหัวเมือง
อ่า
ข้ามตำบลข้ามอะไรก็ไม่ได้กิโลนึงก็ข้ามไม่ได้
อ่า
ไอ้เราก็ยังเด็กอยู่
ครับ
พอข้ามไปไอ้ทางนู้นก็ตีมา
อืม
เขาข้ามมาไอ้เราก็ตีไปไอ้เราก็อยู่
ครับ
ในตลาดนะอยู่ในลักษณะที่ว่าชายฉกรรจ์น่ะ
อ่า
คือข้ามถิ่นกันไม่ได้เลย
อ่าอ่า
ก็อยากได้ของดี
ครับ
อยากได้เอ๊ะเราจะทำยังไงมองไปทางซ้ายก็มีแต่คนสักยันต์มองไปทางขวาก็มีพระบิณฑบาต
อ่า
แล้วก็มีรอยสักยันต์
ครับ
มองไปสำล้อมองคนขับรถมองรถเมล์รอบตัวนี่คือมองไปทางไหนมีแต่คนเล่นวิชาอาคมหมด
ครับ
มันมีจริงไหม
ครับ
สงสัย
อาจารย์คิดอยู่ในใจ
คิดอยู่ในใจมันมีจริงไหมช่วงนั้นอาจารย์ยังเด็กอยู่
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเหิมเกริม
ครับ
ขี้สงสัย
อืม
จึงไปถามพระในวัดก็เลยบอกว่ามันมีจริงไหมเรื่องสักเสกเรื่องยันเนี่ย
ครับ
แล้วเรื่องเดี๋ยวมันมีจริงไหม
อือฮึ
เขาบอกมันมีจริงแต่เองต้องศึกษาด้วยใจและมั่น
อืม
มั่นเท่านั้นคนนู้นล้วงก็แขกได้ตาคนนี้ก็สามารถปลุกเสกได้
อืม
อาพัดเหล้าเอ๊ะแล้วเหล้าเนี่ยมันของมึนเมามันทำให้เหนียวได้ยังไง
อืม
ก็เกิดความสงสัยเริ่มศึกษาอาคมแล้วไปดูตำราของพ่อมีทิ้งบ้างไหมหลวงตาในวัดเริ่มศึกษาสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มันไม่มีโซเชียลเหมือนปัจจุบัน
ครับ
สมัยก่อนต้องศึกษาจริงๆ
ครับ
หาจริงๆแล้วไปถึงที่จริง
ถ้าอยากรู้ว่าลายนี้คืออะไรยันนี้คืออะไรต้องไปถึงที่วัดนั้น
ๆต้องไปถึงที่ ใช่แล้วการไปถึงที่เนี่ยไม่ใช่เรียนกันง่ายๆ
ครับ
เขาไม่ให้กันหรอก
ครับ
เหมือนปัจจุบันเราไปดูหลวงพ่อที่ดังๆดูสิ
ครับ
เกจิดังๆเข้าไปโดนกันหมดประการแรก
ครับ
ประการที่สองเข้าถึงตัวใครๆจะมาให้ไม่ให้
ใช่
เองจะไปทำอะไรอยู่ๆไอ้นี่โผล่มาบ้าหรือเปล่า
อืม อืม
มันเป็นอย่างนั้นสมัยก่อน
อืม
เผอิญอาจารย์โชคดี
ครับ
ปู่เป็นพระอยู่วัดมะสง
ครับ
จังหวัดนนทบุรี
ครับ
แล้วปู่เนี่ยเป็นปู่คนเดียวกับกันกับเด๋อดอกสะเดา
อ่า
พี่เด๋อดอกสะเดาเนี่ยแม่เขาจะเป็นพี่สาวของแม่อาจารย์
ครับ
ก็โชคดีไปก็เลยไปหาปู่ ปู่ก็บอกว่าเองเอาคาถานี้ไปท่อง
ครับ
อันนี้อาพัดเหล้าท่องอาพัดเอาไว้กินพวกอาพัดของกินเสกของกินนู่นนี่นั่นเอาไว้ป้องกันตัวนักเลงมันเยอะ
อืม
โดนตีหัวไม่แตกหรอกไอเราก็เกิดอยากได้ของติดตัว
ครับ
ปู่ให้คาถามาท่องตอนนั้นเป็นคาถาพเนียงแตกแปรแปะสะแสะสุสะแปรแปะมะแสสะสุท่องแบบเอ๊ะมันเขาบอกว่ามันต้องมั่นอย่างเดียว
อืม
เจอขี้ก็เหยียบเลยอย่าสงสัยว่านี่ขี้หรืออะไร
ห้ามสงสัย
ห้ามสงสัยเองมั่นอย่างเดียว
อืมมั่นเลยท่องเลย
มั่นอย่างเดียวเราก็มั่นอย่างเดียวเลยเหมือนกันเราก็แบบท่องภาวนาอัญเชิญครูก็ไม่เป็นอะไรอะไรก็ไม่เป็น ปู่บอกมึงนึกถึงหน้าพ่อแม่อย่างเดียวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระ นึกถึงพ่อแม่แล้วท่องเลยไม่จำเป็น เวลาไหนก็ได้ไม่ต้องไปรอสวดอะไรคือท่องเลยมั่น
ครับ
เราก็เสกของกินนู่นนี่นั่นเลยมันลองดีกว่าเฮ้ยมันเริ่มคึกเหิมเพราะอยากจะมีการตีกันอะไรกันลองดูมันเป็นยังไงเริ่มไปตีทางนู้นเอ๊ะมันหนังมันดีด้วยว่ามันไม่เป็นไรด้วยว่ะ
อาจารย์หนูกันภัยเนี่ยไปตีคนอื่นด้วยเหรอฮะ
สมัยก่อนเขาเรียกหนูผีตอนนี้50-60เนี่ยจะรู้จักอาจารย์ในนามหนูผี
หมายถึงพูดเลือดร้อนผู้ชาย
จังหวัดใกล้เคียงรู้จักหมดเลยคือเป็นนักเลงโดยที่สงสัย
อ๋อ อ่า
ก็เริ่มหนังดีมาเรื่อยๆเริ่มภาวนาแคล้วคลาดเริ่มองค์การพระมหาปัทมึนเริ่มศึกษาตำราตอนนั้นเสือเย็นดังๆอยู่
ครับ
เสือเย็นเขาบอกเสือเย็นของดีตำราวัฒนคงนักเวียนก็ไปศึกษาหาคาถาท่องเผอิญไปได้คาถาตกทอดกันมา จากตำราเสือเย็นจากตำราหลวงปู่เอี่ยมวัฒพันธ์สูงองค์การพระมหาปัทมึนแล้วก็ได้ตำราจากปู่ตัวเองเป็นคาถาพเนียงแตกและยันท้อ9ตัวยุคนั้นคือเกจิสมัยก่อนเสือสมัยก่อนเขาใช้กัน
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ภาวนาแล้วท่อง มาเรื่อยเลยจนกระทั่งมาอยู่ประมาณได้ปี2ปีกว่าเกิดมีพรรคมีพวกเหมือนนักเลงอะพูดง่ายๆเริ่มลืมตัวเริ่มสงสัยเริ่มเป็นชายฉกรรจ์ไม่ยอมใครโลกเป็นของกูคิดประมาณนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอื
เริ่มมาพัดเหล้ากินสมัยก่อนเนี่ยจะมี เรียกวงดนตรีสายยันสัญญา
ครับ
สอนชัยเมฆวิเชียร พอลองอาจารย์เดินเข้าไปปั๊บนี่เวทีคนแน่นๆเนี่ยไม่ต้องไปนั่นเลยเขาหนีเองเลย
แหวกเลยนะฮะ
เขาแหวกเลยเขาบอกเดี๋ยวต้องมีตีกันหรือแทงกัน
โอ้โห โอ้นักแก๊งนักเลงมา
แก๊งนักเลงมา
นำทีมโดย
หนูผี
หนูผี
บรเพชรเนี่ยนะ
ครับ
มันเยอะสมัยก่อนก็ตัดเป็นท่อนๆในตำราก็บอกว่าให้เสกบรเพชรกินแล้วก็ท่องเลยพุทธังตีเพชรพันคงธรรมังตีเพชรพันไล่ไปเรื่อยแล้วก็เคี้ยวมันไม่ขม
ครับ
แต่มันคัน อยากจะมีเรื่อง
โอ้ย
โอ้จริงๆมันอยากจะมีเรื่อง
จานบอระเพ็ดนี่คือเคี้ยวแล้วมัน
เสกใช่เขาเรียกว่าอาภัสและเสกบรเพชรกิน
ครับ
ในตำราเลยนะอาจารย์ก็เลย เริ่มอยากจะมีเรื่องมีราวแล้ว ก็เลยมาเกจะจัดเลยเนี่ยช่วงปีกว่าๆเริ่มเรียนวิชาอาคมแล้วเริ่มคุมรถเมล์แล้วทีนี้คุมรถเมล์ขนส่งเข้านนเข้าไซน้อยไซใหญ่เลยเริ่มแบบคนเชียร์เข้ามาก็เริ่มเป็นนักเลงแล้ว
อืม
ใครข้ามถิ่นมันก็จะตีเขาจะต่อยเขาอะไรเขาก็คือคอยจัดการให้เขาอ่ะบอกนี่การแกล้งหนูผีทำให้หน่อยอาจารย์ก็ไปละ
อ่า อือฮึ
จนกระทั่งมีงานฉลองซุ้มประตูวัดละหารพ.ศ.
จำได้ดีเลย
2519 จำได้ดีเลยพ.ศ. 19เนี่ยพอมีการฉลองซุ้มประตูวัดละหาร ทีนี้อาจารย์ก็เลยแบบตอนนั้นกำลังบ้าบิ่นก็เลยบอกว่าเฮ้ย ฉลองซุ้มประตูให้เขายิงเราดีกว่าไหมใครใจไม่ถึงออกไป
เฮ้ย
เรื่องจริงชวนอาจารย์ไปกระเป๋ารถเมล์แล้วก็คุมรถด้วย
ครับ
ก็เลยพยายามจะหาเรื่องเราจะหาเรื่องยังไงคนเข้ามางานวัดก็จะถีบเขาคนเข้ามาก็จะต่อยเขา
อันธพาลเลยนะฮะ
อาจารย์พาเลยเจอดีเข้าเลยพานหาเรื่องหาราวเขาไปเจอ
ครับ
คนนักเลงเข้าไปถีบเขาเขาบอกแต่มึงรอกูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมา
โอ้โห
เราก็เอาแล้วไงเราไปต่อยเขาตีเขาเนี่ย
อ่า
ซึ่งเพื่อนมาสะกิด
ครับ
ระหว่างที่เราทำเรารู้แล้วยังไงก็โดนแน่ก็เลยเข้าไปในวัดเลยว่ารอให้มายิง
ครับ
แต่ว่าในร้านนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็เตือนบอกหนูหนีระวังนะอาจารย์ก็บอกว่าใครใจไม่ถึงออกไปนะก็ภาวนาคาถาแล้วแล้วก็นั่งตามโต๊ะนั่งล้อมกันแล้วก็เตือนบอกว่าถ้าใครด่าแม่ใครใครมีของอยู่เนี่ยถ้าเราด่าแม่ให้รีบขยับที่นะเพราะที่ตรงนั้นมันเสีย
ครับ
แล้วก็ดูไอ้ต่างคนต่างดูนะสักพักหนึ่งมาเลยเฮ้ยหนูผีหันปุ๊บอาจารย์หลบเลยไม่หลบคือเอี้ยวตัวมันก็ยิงไฟแลบเลยลูกซองเก้า
ครับ โอ้
โป้ง
เรียกชื่อเสร็จคือไฟแลบ
ยิงเลยคือก็จ่อแล้วก็หงายท้องไปเลยอ่ะสองก็บอกปังปังหงายท้อง เพื่อนอาจารย์ชื่อออสอยู่บางกรวยตาบอดเลยส่งโรงพยาบาลนนทเวชอีกคนนึง เป็นลูกนี้ปัจจุบันเป็นตำรวจเป็นผู้กำกับหรือเป็นผู้การแล้วไม่รู้นะ ลูกปืนฝังหลังตอนนั้นยังไม่เป็นตำรวจ
ครับ
แล้วก็ของอาจารย์ก็ เลือดเต็มเลยตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ส่งโรงพยาบาลกันหมดทุกคน พอไปถึงโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าหมอเช็ดเช็ดเช็ด เขาบอกว่านอกนั้นเข้าหมดเอ้ยของคุณทำไมมันอยู่ในผิวหนังโอ้โหใจอาจารย์เต้นปักเลยคือมันเข้าเหมือนกันมันเข้าแค่จุ่มๆคือโดนยิงลูกซองเก้าเนี่ยเช็ดดูเฮ้ยมันไม่เข้าเดียวว่าแต่มันเป็นรอยจุ่มเหมือนรอยสักอ่ะ
ครับ ครับ
เฮ้ย ก็ออกมาเลยออกมาดูนั้นเลย ออกมาก็มาเดินอยู่ในนั้นดังเลยทีนี้
โอ้โห
โอ้โหดังมาเลยดังที่ก็ถือเขิมใหญ่เลย แม่ก็เริ่มกุ้มใจแล้วไอ้ลูกเรานี่เป็นยังไงตอนช่วงนั้นอาจารย์ประมาณ10 กว่า
โอ้โห
จะทำยังไงก็เริ่มคุมรถเมล์ล่มคุมรถตู้อรุณอมรินทร์คุมรถ127ไปบางแม่นางเริ่มแบบเริ่มเสียคนแล้ว
ครับตอนนี้คือชื่อเสียงเขาลือกัน
ดังมาลือแล้ว
บอกว่าหนูผีเนี่ยคือยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้า แล้วก็ รถเมล์อีกลองคาถาอะอิทวาสุอบังอีกคือคาถาเนี่ยที่ได้มาเนี่ยกระโดดรถเมล์ให้หายตัวไปเลยศอกเสกแตกหมดส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าพระนั่งเกล้าบอกจะผ่า ร้อยกระดูกซึ่งกระดูกมันแตกแต่ว่าหนังไม่เป็นไร
คืออาจารย์ทดลองของ
ใช่
โดยการท่องคาถาแล้วกระโดดลงจากรถเมล์
ใช่
กะจะ ดูซิว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วช่วงที่ถูกยิงด้วยคือกระดูกมันแตกมันกระทบไงช่วงนั้นท่องแค่คาถาเรื่องเหนียวอย่างเดียวองค์การมหาปัตมึนหมอจะผ่าอาจารย์ไม่ยอมเขาบอกถ้าไม่งั้นแขนกุ้งขาดนะ
ครับ ครับ
เสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บคืออันเนี้ยหลักฐานมันมีอยู่ก็คือพอมาระยะหลังๆเนี่ยทางหนังเขามาขอผู้กำกับจะมาขอทำประวัติอาจารย์ก็บอกว่าเอาอาจารย์ไปเช็คร่างกายที่นี่ก่อนที่โรงพยาบาลอะไรเนี่ยคันตารอส
ครับ
แล้วหมอเขาก็ถ่ายที่โรงเรียนแล้วเขาก็โทรประสานงานประวัติเก่าเขาบอกว่า นายสมพงษ์กันภัยเนี่ยเด็กชายสมพงษ์กันภัยเนี่ยโดนยิงแล้วไม่ยอมผ่าตรงเนี้ย เขาก็เซ็นเลยแล้วก็สืบกันก็มีใบเอ็กซเรย์อยู่เรียบร้อย
อ่าฮะมี history
เรียบร้อย
มีทุกอย่างเรียบร้อย
ใช่ครับมีเรียบร้อยเลยฮะทุกวันนี้ก็มีอยู่
อือฮึ โอ้โห
แล้วเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บหลังจากตรงนั้นมาปุ๊บแม่เริ่มเครียดแล้วคืออาจารย์เสียคนแล้ว
ครับ
เริ่มเป็นนักเลงแม่เขาขายกล้วยแขกไง เขาบอกอาชีพหายมึงไปไกลๆเลยร้านกล้วยแขกกูไม่มีใครเข้า
อ๋อคือถ้าอาจารย์มาร้าน
ผ่านร้านไหนร้านนั้นคือคนหนีหมด คือเหมือนตัวเหี้ยเนี่ยพูดง่ายๆในตลาดเรื่องจริงเลยในตลาดบางบัวทองเลย
โอ้ย โอ้ย อาจารย์เอาเรื่องพูดความจริงๆกันเลยนะ ครับ
ผ่านตรงไหนตรงนั้นเงียบเข้าไปจะไปดูหนังคนหนีหมดแล้วเวลาไปไหนทีเนี่ยไปรถเมล์แล้วเคาะกันเต็มรถบุงบังบุงสมัยก่อนเหมือนภัยสังคมอ่ะ
ครับ
โอ้แล้วก็แบบแต่งตัวแบบเกงลุงใครนุ่งเกงมอสตีออกหมดมาจากเขตไหนตีหมด
โอ้ย
พอไปไปมาปุ๊บเริ่มแย่แล้วทีนี้แม่ก็เริ่มเครียดแล้วร้องไห้แล้วแม่ก็ มาบอกให้หนูไปบวชดีกว่าไหม อายุมึงในบวชเป็นเณรนี่แหละดีแล้วก็หลอกไปบวช
แม่มาขอเลยใช่ไหม
แม่มาขอเลยเพราะ
แล้วอาจารย์ว่าไง
ก็ได้ก็บวชพอบวชเรียบร้อยปุ๊บ พอไปมามันกลายเป็นอาจารย์ไปเลยเนี่ยแล้วก็เลิกเลย
อ่า
แปลกพอบวชเรียบร้อยปุ๊บเราก็ไอ้นู่นก็ดีไอ้เราเป็นคนแน่วแน่นี่ใช่ไหมลองเข้านั่งสมาธิดูดิเรานั่งไปเอ๊ะทำยังไงได้ไงมันหูดับมันคันดับไม่หายใจเฮ้ยที่ผ่านมานี่กูเกโดยที่มันไม่ดีเลยดีกว่าเนี่ย
ครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วแต่มันอยู่จริง
ครับ
มันอยู่จริงๆแล้วก็ ช่วงที่มันเนนเพื่อนๆก็มาสักกันก็มาขอแล้วอาจารย์ก็สักไม่เป็น
ครับ
บอกเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเอาไม้ฝาดบ้านเนี่ยมาผูกกับเข็มเนี่ยเอาเข็มมาผูกแล้วลองจุ่มหมึกแล้วก็สักนะมะปะทะพุทโธคือท่องคาถาเขาแล้วเป่าให้ไปแล้วมึงมั่นอย่างเงี้ยที่เราปู่สอนมาเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่ ตอนหลังมากันเต็มหมดกลายเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ไปเลยคืองงมาก
โอ้ย จากอันธพาลผมพูดเลย
ใช่
อันธพาลที่ไปที่ไหนคนก็เกลียด
ใช่
ไปบวช
งงมากไปบวชแล้วเขาเพื่อนๆก็มาขอสักกัน
โอ้ยมีจุดเปลี่ยนไหมตอนที่แบบนั่งเพราะอาจารย์เป็นคนแน่วแน่
จุดเปลี่ยนในที่นี้ก็คืออาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์จะเบื่อหน่ายชีวิตพอบวชอะไรเรียบร้อยปุ๊บอาจารย์ก็ขึ้นไปทางระยอง
ครับ
ก็เราไปปริวาสนั่นแหละคือเห็นก็ไปก็ไปด้วยแล้วลองนั่งเขาก็สอนว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเรารู้เราเห็นลิ้นปากหูจมูกกายใจได้ยินหมดเรารู้เรานั่งปั๊บเราลอยเรารู้
ครับ
ใครพูดเสียงรู้หมาเห่ารู้ทุกรู้แต่ถ้าเรายังรู้อยู่อย่างเงี้ยนั่นคือไม่ใช่สมาธิ
ครับ
ผีสางเทวดาห้องลอยมาเราเห็นเรารู้ถ้าเราไปจับไปจ้องไปมองมันก็ไม่ใช่สมาธิ อาจารย์ก็แบบแนวเราก็ฟังตรงนี้เลย แล้วมีอะไรอาจารย์ถาม พอเสร็จสับร้อยปุ๊บอาจารย์ก็ถามว่าแล้วก็ถ้าลอยไปมีเทวดามาแล้วเขาบอกไปจับไปจ้องไปมองมันก็อยู่แค่นั้น
ครับ
แล้วนั่งไปปั๊บเอ้าแล้ว พอเราไม่จับไปจ้องไปมองเรากำหนดลมอย่างเดียวเราทำมีหน้าที่ทำอะไร ตัวเราให้เหมือนท่อนไม้ทิ้งเลยจะปวดจะเมื่อยช่างมันปล่อยไปเลยยังไงก็ได้ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิยังไงก็ได้สักพักมันไม่หายใจอาจารย์ก็ถามบอกเอ้ามันไม่หายใจบอกนั่นแหละจิตละเอียด แล้วทำไงต่อ แล้วก็นั่งนั่งนั่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งหูดับสังขารดับไม่มีตัวไม่มีตนยังไม่ได้ขั้นแรกของวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
อาจารย์ก็เริ่มศึกษาจากตรงนั้นแล้วก็ไปที่วัดอัมพวันก็ลองไปเข้าดูพอเข้าไปเรียบร้อยปุ๊บไปเจอต้องแต่งต้องแต่งนุ่งเคาะกระบุงกระบังอิจฉาได้อยากมันเบื่อไปเลยไม่เอาดีกว่าพอกลับมาช่วงนั้นพอกลับมาศึกบวชนะบวชเณรนะ
ครับ
เริ่มไม่เอาแล้วนักเลงไม่เอาแล้ว
ไม่เป็นนักไม่เดินเส้นนักเลงแล้ว
ไม่เอาแล้วเริ่มไม่เอาแล้วทีนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บมาหาพี่สาวที่ปทุมธานีก็เลยบอกเฮ้ยพี่จะบวชดีกว่าบวชที่วัดตลาดเนี่ยขอบวชที่เนี่ยพอบวชเรียบร้อยปุ๊บก็เป็นพระทีนี้ก็เลยวิชาคมคนมาขอกันเยอะไงโรงงานโค้กโรงงานเป๊ปซี่เริ่มมาสักกันแล้วทีแรกโรงงานเป๊ปซี่ก่อนสักไปปุ๊บ
ครับ หมายถึงคนในโรงงานเหรอฮะ
คนในโรงงานคือเราบวชอยู่ข้างวัดไงไอ้เราบวชอยู่ในวัดเนี่ย
ครับ
คนแถวนั้นมาเช่าที่เช่าทางก็คือทำงานโรงงานเป๊ปซี่กันนะก็มาสักกันนะก็สัก
ครับ
เอ๊ะมันยักไม่ค่อยดีแต่แล้วสักคือเหมือนแบบเรานักเลงเกินไปหรือเปล่าสักแล้วสอนไปอ่ะ มันสักไปสักมาได้ข่าวมันไปตีกับโรงโค้ก
อ้าว
ตอนนั้นสมัยนั้นดังๆอ่ะไปตีไปป้ายไปวางทับมันน้ำไปวางทับกันไล่ตีไล่ยิงกัน
คนงานโรงเป๊ปซี่มาสักที่เรา
ใช่
แล้วไปตีกับอีกบริษัทหนึ่ง
ใช่เราไม่รู้มาเต็มโบสถ์เลยเราสักในโบสถ์ไง
ครับ
เอ๊ะทำไมมันมากันเฮ้ย มากันมืดๆค่ำๆมันมากันเต็มหมด
อ่าฮะ
มันไม่กลับบ้านกับช่องหรือไงวะเนี่ยเสร็จแล้วออกไปตีกันแล้วไม่พอถามไปถามมาเอ้าไปเข้าไปตีกันบอกอาจารย์
ครับ
ไม่อ่านหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ลงว่าเนี่ยสองโรงงานนี่มันตีกันเอ้าชิบหายแล้วไงเราก็ใจชักไม่ค่อย
อ้าว
happy เท่าไหร่เราสักให้คนไปเข้าไปทำให้สังคมเดือดร้อนน่ะ
เอ๊ะเราเป็นต้นเหตุหรือเปล่า
ใช่ ก็อยู่ไปอยู่มาก็สักไปสักมาโรงงานจับกลางก็มาสักนู่นมาสักบริษัทโอเอก็มาสักคือเริ่มมาแล้วเมืองมาหลายจังหวัดเริ่มกลายเป็นอาจารย์ไปแล้วแล้วเฮ้ยแล้วกูลูกเมียไม่มีทำไงวะจะอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
ครับ ครับ
แล้วทำไงดีอายุเราเพิ่ง20เอง
ครับ
โอ้ยังไม่ได้ผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านอะไรเลย
ครับ
ก็สักไปเรียบร้อยพออยู่ๆมาปุ๊บเจ้าวาดสึกออกไปเอาแล้วไง เจ้าคณะจังหวัด เดวชินเนี่ยแต่งตั้งให้อาจารย์ดูแลรักษาการแทนชาวบ้านเขาบวชมาโอ้โหทีนี้มันเครียดอย่าบอกใครเลยเรามาเป็นเจ้าอาวาสแล้วเรายังไม่รู้หนาวรู้ร้อนและอาจารย์คนที่ไม่ชอบ
ครับ
ที่มาทำที่มันผิดศีลธรรมนู่นนี่นั่นเป็นคนตรง
ครับ
สึกจากพระเลยอยู่พอสึกจากพระเสร็จแล้วก็ซื้อโกดังสับเปลืออยู่เลยบ้านไม่กลับทางบ้านก็ไม่บอกสึกเลยเพื่อหนีการเป็นเจ้าวาด
อ่า
พอสึกมาก็สักนู่นก็มานี่ก็มาพระองค์พระสงฆ์องค์เจ้ามากันสักกันเต็มหมด นี่พอสักไปสักมาสักไปสักมาปุ๊บเฮ้ยมันเริ่มไปตีกันไอ้หนุ่มมือปืนไอ้นี่เป็นนักเลงไอ้หนุ่มเป็นสสนี่เป็นนักการเมืองไอ้นี่เป็นทหารเริ่มมากันแบบแล้วก็มีแต่นักเลงกันเลยอ่ะ
อ่า
แล้วเสร็จสับร้อยปุ๊บเฮ้ยคุณจะสักให้คนติดคุกกันทำไมวะ แล้วแต่คนมานี่ต้องการเหนียวไปตีกันนู่นนี่นั่นแล้วของเรานี่ของคุณพระ
อ๋อ ครับ
สู้ไม่สักดีกว่าไหม ทำไมเราไม่สักให้คนมันร่ำรวย
อืม
ดวงตกๆให้มันปูดขึ้นไปเลยค
อืมิ
ดในใจเลยนะ
ครับ
เราก็ไม่ได้นั่นนี่หว่าเลิกดีกว่าไหมก็ประกาศเลยปีพ.ศ. 2540
ครับ
2540 ประกาศทุกคนเลยว่า ต่อไปจะไม่สักเรื่องเหนียวหนุมานตัวเก้าไม่สักสมัยก่อนอาจารย์จะดังมากหนุมานตัวเก้าทรงสิงห์
ครับ
หมูทองแดง
อือฮึ
หมูขาเกหมูหลังบาก
อือฮึ ครับ
นารายณ์อวตารนายขนมต้มดำดื้อแดงดื้อแปดทิศเก้ายอดโอ้โหเยอะมากเลยสักนี่
อันนี้คือสายเหนียวคงกระพัน
สายเหนียวเลยสายเหนียวเลยพวกยันตะก้งตะก้อยันนารายณ์เอาลงหมดเลยด้วยยันทงยันเทาะสักบงคลยันสักเหล็กเนี่ยประกาศเลิกเลย
ครับ
กูจะสักหนุนดวงเท่านั้น
อ่า
และอาจารย์ก็วางเข็มเสร็จอาจารย์ก็ดูตำราเลยว่า แล้วจะทำยังไงล่ะหนุนดวงเขาได้การกระทำอ่ะมันอยู่ที่ตัวเรา
อือฮึ ครับ
จะดูอดีตก็ดูปัจจุบันจะดูอนาคตก็ดูปัจจุบัน
อืม อืม
ว่าเราทำตัวยังไง
ครับ
อาจารย์คิดในใจจะหาวิธีไหนทำให้เขาดวงดีได้
ครับ
อาจารย์ปิดสำนักเลย 2-3 เดือนลูกศิษย์ร้องไห้เลย
ปิดสำนักเลยตัดสินใจ
ปิดเลยปิดเลยลูกศิษย์ร้องไห้เลย
ประกาศไม่สักแบบสายเหนียวคงกระพันละเพราะไม่มีเรื่องกัน
ก็ใช่มีเรื่องแล้วทางการมาสั่งให้อาจารย์หยุดสักด้วย
โอ้โห
ทางการด้วยทั้งวัยรุ่นทั้งชายฉกรรจ์โอ้โหตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก
ต้องมาขออาจารย์เลย
สั่งปิดเลยขอด้วยสั่งปิด
โอ้โหโอ้โห
คือมันยิงกันเลย
อู้
ยิงกันเลยว่าสิทธิ์นู้นสิทธิ์นี้นักสถาบันนักเรียนนู้นนักเรียนนี้ดังมาก
โอ้โอ้โอ้ผมจำได้แล้วสมัยพวกโฟคิงที่เขาออก
อาจารย์ก็เลย ก็นั่นน่ะสมัยนั้นอาจารย์ดังมากใช่อาจารย์ต้องปิดเลยแล้วอาจารย์ทันสมัยก่อนอาจารย์ทันหลวงพ่อรอดสักเอง
อ่าใช่ไหมฮะ อ่าอืม ครับ
ทันหลวงพ่อเปิ่นอาจารย์ต้อยอาจารย์ติ่ง
ครับ
อาจารย์แล
อือฮึ
อาจารย์เจียกหลวงปู่นาย
ครับ อือฮึ
อาจารย์ยังทันอยู่ศึกษาเราจะทำยังไงทำให้คนมันหนุนดวง
ครับ
จะทำยังไงแล้วอาจารย์คิดในใจเอ๊ะวัดนู้นก็สร้างพระพุทธรูปอันนี้ก็สร้างพระพุทธรูปไหว้พระพุทธเจ้า
ครับ
เฮ้ยพระพุทธเจ้าเรานี่จริงๆแล้วเนี่ยเราศึกษาไปท่านแผ่อยู่แล้ว
ครับ
แผ่มนุษย์โลก
ครับ
แล้วแต่ใครจะรับได้หรือไม่รับไม่ได้ใครจะจูนติดหรือไม่ติดก็ศึกษาแก่นหมดเฮ้ยถ้าเกิดถ้าปาฏิหาริย์มีไม่จริงเนี่ยทำไม สมัยก่อนกึ่งพุทธกาลเนี่ย เป็นพระที่เจริญรอยตามท่านไปอยู่ในป่าแล้วโดนผีเจ้าเข้าสิงผีหลอกแล้วไปรายงานท่านบอกให้ไปท่องอิติปิโสถอยหลัง
ครับ
จนหลวงปู่สุขมาสร้างประคำอ่ะ
ครับ
แล้วน้ำมนต์ท่านบอกให้ท่องบทนี้อันนี้ก็ท่องบทนั้นปาฏิหาริย์มันได้เนี่ยมันอยู่ที่พลังจิต
ครับ
แล้วคุณพระทางนั้นอาจารย์เลยศึกษาเจาะเข้าไปเจาะไปเจาะไปเฮ้ยแล้วทำไมดวงคนเราเนี่ยมันหนุนได้ยังไง
ครับ
หนุนปุ๊บก็ต้องมาท่องมาไถอิติปิโส ปล่อยปลานู่นนี่นั่นแล้วก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ครับ
ศึกษาเจาะไปกระทั่งเอ๊ะมันจริงไหมว่าบางคนเนี่ยมีกรรมตัดกรรมได้ไหมทำไมถึงตัดกรรมได้
ครับ
อาจารย์ก็เจาะไปงั้นเลยก็ไปดูปั๊บก็ไปอ่านตามประวัติสมัยก่อนพระพุทธเจ้าบอกว่ามีเณรอยู่องค์ชะตาต้องขาด
ครับ
ทำกรรมมาเยอะจะต้องตายวันนี้พอถึงเวลาปั๊บเณรก็รู้เข้าใจแล้วว่าจะต้องตายก็เณรก็เดินไปหาพระพุทธเจ้าก็จะไปกล่าวว่าจะพรุ่งนี้จะตายแล้วไปเจอปลาดิ้นอยู่ในกลางถนนก็ไปจับปลาเนี่ยปล่อยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ไปหาพระพุทธเจ้า3
ครับ ครับ
วันก็แล้ว5 วันก็แล้ว
ไม่ตาย
ถาม ไม่ตายถามพระพุทธเจ้าบอกทำไม ผมไม่ตาย พระพุทธเจ้าบอกก็เณรไปช่วยปลาชีวิตเขาชีวิตเราก็รอดอ้าวนี่มันตัดกรรมเลยว่าตัดสงสารได้นี่
อือฮึ
แล้วทุกคนเราเนี่ยมันต้องมีกรรม
ครับ
แต่ว่ากรรมเนี่ยถ้าเราไปเติมกรรมก็เหมือนเกลือน้ำนะมีเกลืออยู่ครึ่งหนึ่ง
ครับ
คือกรรมอะ
ครับ
ล้างได้ไหมทุกคนบอกล้างไม่ได้อาจารย์ว่าล้างได้เพราะอะไรรู้ไหมเราทำความดีเติมน้ำไปเรื่อยๆเติมน้ำน้ำสะอาดนะ
อือฮึ
มันก็จะไปเจือจางเจือจางเจือจางกรรม ก็จะหาย
อ่า
ใช่ไหมพอกรรมหายแล้วทำดีๆไม่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ไปทำกรรมมาพูดง่าย
ครับ
ทำบุญทำทานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทำดีอย่างเดียวอะ
ครับ
แล้ว อยู่มีสติอยู่ตลอดบางคนบอกว่าเนี่ยโหดวงไม่ดีเลยไปเล่นไพ่ถ้าเราไม่เล่น มันจะโดนจับไหม
อ่า
มันอยู่ที่การกระทำของเราด้วย
ครับ
มิฉะนั้นอาจารย์คิดว่ามันตัดกลับได้
อืม
แล้วอะไรล่ะที่จะมาเป็นวัตถุมงคลหรือมันสักให้เขาหนุนดวงเขาได้
ครับ
ก็คิดไปที่มาช่วงนั้นแองเจลิน่าโจลี่มาพอดีเลย
อ่า
โอ้โหมาได้จังหวะ
แองเจลิน่าโจลิงตอนนั้นดังมาก
ครับได้จังหวะ
ๆครับ
ฮะตอนนั้นอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเป็นแองเจลิน่าโจลี่เขาอยู่ๆเขาติดต่อมา
ครับ
เขาบอกว่า เจ้าที่มาติดต่อเป็นนายพลด้วยนะ
ครับ
เขาบอกว่าให้มารับตัวอาจารย์ไปสักอาจารย์ก็ถามไปถามมามันใครนู่นนี่รับประกันไหม
ทำไมต้องมารับเราไปสักด้วย
ใช่สงสัยไอ้ครับเอ๊ะทำไมต้องมารับทำไม โอ้โหดังขนาดไหน
ดังขนาดไหนวะเออ
ใช่แล้วอาจารย์ไม่รู้จักว่าแองเจลิน่าโจลี่ไม่รู้
ครับ
อาจารย์ไม่เคยดูหนังดูอะไร
ครับ
เจ้าบ้านไปถึงปุ๊บก็มารับไปจังหวัดกาญเลยเขามาถึงเขาก็มาถึงว่า
ครับ
จะมากอดเขาเอ้ยมึงกอดไม่ได้คือภาษาฝรั่งไง
เอ้ย เออเออเออ
อาจารย์บอก no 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 no
<laughs> ครับ
ก็คุยไปคุยมาแล้วก็ให้ล่ามถามเลยว่า เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาในอยากได้ของดีบางไทยแต่ยันอักขระธรรมดาไม่เอาเขาอยากได้ของดีเพื่อครอบครัวแล้วเขากำลังไป
ครับ
เขาเรียกไปทำสาธารณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
ครับ
ไปช่วยเหลือคน แต่ต้องเอาของดีเท่านั้น
ครับ
ถ้าไม่ดีไม่ต้องสักให้เขาเขาคัดไว้แล้วคืออาจารย์หนูเนี่ย
ครับ
อาจารย์คิดในใจให้กูกลับบ้านดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปกลับกูก็ไม่มีตังค์ด้วยให้ทำไงวะเนี่ย กูเล่นท้าทายขนาดนี้ถ้าเราสักให้เขาเสียเนี่ยเสียชื่อเนี่ย
เพราะเขาทำการบ้านมาแล้วเขาศึกษามาแล้วด้วย
โอ้เขาละเอียดยิ่งกว่าคนไทยคนไทยยังไม่รู้เลยเขาอ่านตั้งแต่ประวัติพระนเรศวรมหาราชเป็นยังไง
ครับ อ่า
เป็นวิชาคมยังไงพระนเรศวรอะไรยังไงไล่
อืม
รู้แม้กระทั่งเอกาทศรสมีกระทั่งรู้แม้กระทั่งพระหลวงปู่ทวด
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
พวกวัดไม่ธรรมดา
อืมอืม
แล้วเราล่ะเราก็ไม่รู้เลยเราก็รู้แค่ ศึกษามาเรียนคาถาตัวไหนก็แค่ตัวนั้น
ครับ
ตรงอื่นเราไม่รู้
ครับ
เรารู้ที่เรา ผ่านประสบการณ์มา แล้วทีนี้ก็เราก็จะนั่งอึ้งอยู่พักหนึ่งกินน้ำกินข้าวว่าอาจารย์ใจเย็นใจเย็นกูจะสักยันต์อะไรวะเนี่ย
เออ
อันนู้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้คือมันไม่สูงก็เลยขอนั่งแป๊บมันแวบขึ้นมาเลย
ครับ
นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวจะทำยังไง
ฮะ
อาจารย์คิดในใจว่าเอ๊ะถ้าตามวัดตามวาเนี่ยเขาก็มีไหว้รูปหล่อ
ครับ
ที่นู่นที่นี่ก็เอาอิติปิโสมา เป็นประกอบมาเป็นยันเป็นอิติปิโสแปดทิศ ใช่ไหมเป็นนวะหรคุณสังวิสุรปุสาภุพะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วมันเหนียวมันแคล้วคลาด
อืม อืม
แล้วถ้าเราเอาวันเดือนปีล่ะ
อืม
มาแปลติดตัวเนี่ยไม่ต้องสักเพราะว่าไปไหนเนี่ยวิญญาณร้ายมันหนีหมด
อ่า ครับ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ต้องพระพุทธเจ้าหรอกเอาแค่พระอริยสงฆ์เนี่ยที่สำเร็จแล้วแค่เดินไปตรงไหนเนี่ยแม้กระทั่งปู่ทวดอ่ะ
ครับ
พระอรหันต์ต่างๆเหยียบตรงไหนตรงนั้นเป็นที่มงคลหมด
ครับ
แล้วยิ่งพระพุทธเจ้าท่านไปเหยียบตรงไหนตรงนั้นเป็นพระพุทธบาท
ครับ
ไปอยู่ตรงนั่งตรงไหนที่ร้ายๆกับกรรมดีหมดอาจารย์ยังเอาเคสดวงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ามาแปลล่ะ ใส่เป็น5แถว
โอ้โห
และจะกำหนดเองเลยว่าแถวแรกแก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยเพราะท่านไปอยู่ไหนแก้ฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
ครับ
สิ่งไม่ดีหนีเทพเทวดาล้อม
อือฮึ
แถวที่2การดวงตกดวงขาดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ใช่ไหมแถวที่3ในการกวนการการกระทำเหมือนในพานยิงนกหรือมารมาเนี่ยกระจายตีกลับหมด
ครับ
แล้วก็แถวที่4โชคลาภเป็นความสำเร็จแถวที่5เมตตามหาเสน่ห์ครบและครอบจักรวาลเอาเคสวันเดือนปีเกิดของท่าน
ครับ
แล้วเราก็มาแปลเลย มาแปลใส่และอาจารย์ตั้งชื่อเองว่ายัน5แถวไม่ใช่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะอาจารย์บอกอาจารย์เป็นศิลปิน
อืม
อาจารย์คิดได้ว่ายัน5แถวเนี่ยแล้วเวลาสักเนี่ยอาจารย์ก็เอาตำราของอาจารย์ที่อาจารย์ศึกษามาสมัยที่เด็กๆอ่ะ
ครับ
เวลาสักคนเข้ามาปุ๊บทุกคนมีทุกข์อยู่แล้ว
อืม
มีทุกข์พอสักพอระหว่างเข้ามาหาเราปุ๊บอาจารย์ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร ใช้นาตานุสติที่อาจารย์คิดก็คือเวลาเข้ามาปั๊บเนี่ยนึกถึงในตัวเขาเนี่ยเป็นท่อแล้วในท่อเนี่ยมันมีอะไรตันอยู่เลยบอกให้เขาเนี่ยกำหนดจิตอธิษฐานหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธแล้วลึกถึงพระพุทธเจ้า
ครับ
และลึกถึงพระแม่ธรณีและลึกถึงพ่อแม่ของเราเองอย่านึกถึงอาจารย์
อือฮึ
ไม่ต้องเดี๋ยวอาจารย์แค่เป็นศิลปิน
ครับ
พอเขานั่งตั้งจิตรับเราก็นึกถึงเลย
อือฮึ
สร้างมโนยิธิขึ้นมาเลยคิดเองเออเองเลยตัวเขาคนเนี้ยเป็นท่อน้ำใหญ่ๆแล้วมองไปมันมีขยะติดไหม
อ๋อ
มีอะไรติดหรือเปล่าแล้วก็เราใช้ธาตุอากาศที่เราศึกษามาเนี่ย ปรุงธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟคาถา
อือฮึ
อาจารย์ใช้ธาตุเลยที่อาจารย์เรียนมานะ
ครับ
ท่องนะมะพะทะคือจะปรุงธาตุขึ้นมา
อือฮึ
ใช้กำหนดจิตใช้พลังเหมือนคนบ้าเนี่ย
อือฮึ
ทะลวง
อ๋อ
และเอาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้ไปแล้วความดีที่ว่ามารมาอะไรต่างๆเนี่ยขอบุญบารมีของท่านมาช่วยทะลวง
อือฮึ อือฮึ
เคราะห์กรรมหรือจะเป็นแบบหยักไย่หรืออะไรที่มันอยู่ในตันเนี่ยเหมือนล้างท่อน้ำอ่ะ
ครับ อือฮึ
ให้โล่งพรวดลงไป
อา
ก็สักอ่ะเรียบร้อยแล้วนะน้องน้ำมนต์ก็คือพรพระพุทธเจ้าหมด
อือฮึ
แล้วหันมาปั๊บทานเจ3 วันนะ
อือฮึ
อย่าสร้างกรรมนะ
อือฮึ
อยากรวยไหมอยากจะ
อือฮึ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วอย่าสร้างกรรมรับประกันรวยแน่ไม่ใช่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะพระพุทธเจ้าท่านศักดิ์สิทธิ์ไปลองดู
ครับ อือฮึ
ไม่ดีไม่ต้องมา
อือฮึ
เห็นรวยทุกคนแปลก
อือฮึอือฮึ
อาจารย์งงตัวเอง
อือฮึ
จะเป็นบุดดี้ก็มาสักชาคริตก็มา
อือฮึ
ในเมืองไทยมากันหมด
ครับ
โอ้โหพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บงานเข้าอะเด
อ่า
สื่อเซอร์มาเต็มหมดถ้าสื่อเมืองไทยไม่เป็นไรเขารู้นี่คืออาจารย์หนู
อืม อ่า
สักห้าแถวเจ้าของนาฬิกามาก่อนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
แต่สื่อเมืองนอกเขาบอกว่าอาจารย์เป็นพ่อมด
เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อสื่อเมืองนอกเนี่ยเขาหาว่าพ่อมดนะเนี่ย
ใช่ใช่อาจารย์แทบจะหนีลงตุ่มหลังบ้านเลยอะสมัยก่อนสำนักอะ
อ่าอ่า อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมก็วันหนึ่งเป็นสิบสิบช่องแต่ละช่องครึ่งชั่วโมงอะ
ครับ
มาถึงอาจารย์คือรูปอาจารย์ไม่ดีเลยพ่อมด
อ่า อืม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 
หนูอย่างนี้เป็นพ่อเสน่ห์เป็นหมอเป็นไม่ดีของต่ำของ หาว่าจะไปทำให้เขาไปแย่งผัวแย่งเมียทางนู้น
ปวดหัวตึบเลย
จริงๆมันไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช่
อืมฮึ
ก็เคลียร์จบกันไปอะไรกันไปแล้วก็จน เขาเรียกอะไรนะนาฬิกาฮูโบอะ
ครับผู้โบ
มาขอแบบมาเขาต้องการแบบ ทำนาฬิกาขายรุ่นหนึ่งรุ่นนี้คือได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์
ครับ โอ้โหคือมีชื่อเสียงขนาดนาฬิการะดับโลก
เขามาเชิญตัวอาจารย์ไปที่ประเทศเขาเลยที่อเมริกาให้ไปถ่ายทำอาจารย์บอกไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกช่วงก่อนโควิดเข้า
ครับ
พอเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บก็อาจารย์มาถ่ายที่สำนักเถอะแต่เอาแค่ครึ่งตัวสักเห็นสื่อแล้วหลังและสำนักหน้าสำนักก็พอ
ครับ
แล้วก็เอาแค่เป็นแรงบันดาลใจ จากอาจารย์หนูกันภัยก็พอแค่นี้เขาขายแป๊บเดียวในฮอลลีวูดอะแป๊บเดียวไม่ถึงเดือนหมดละ500 เรือน
500 เรือน
500 เรือน
เป็น limited edition
ใช่ใช่ฮูโบพิมพ์เข้าไปเนี่ยรุ่นอาจารย์หนูกันภัยเนี่ย
ครับ อือหือ
จะขึ้นเลย
อือหือ
พออาจารย์ไปเที่ยวยุโรปไปเจอลูกศิษย์เก่าๆเป็นบาดามเป็นเมียฝรั่งกันหมด
โอ้โห
โอ้โหไปถึงเมกงเมการัฐไปกงเมกาที่จำเที่ยวอ่ะเจอลูกศิษย์ทั้งหมด
ครับ อือหือ
อาจารย์ก็ภูมิใจเหมือนกัน
อือหืออือหือก็แสดงว่าเขาได้ลายสักไปปั๊บเขาก็อยู่ในศีลในธรรม ในสิ่งที่อาจารย์บอก
ใช่ใช่คืออาจารย์บอกว่าถ้ามาสักเนี่ย
อือหืออือหือ
ถ้าเราไม่อยู่ในศีลที่ทำไม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คือใช้ไม่ได้นะ
อืม
ของคุณนี่คือสักไปคือ
ก็แค่ลายสักเปล่าๆอืม
แค่ลายสักอย่าสักดีกว่าฉันบอกงั้นถ้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็โอเคมาการันตีเลยถ้าคุณเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อืม อืม
ยังไงก็ต้องดีและอาจารย์ย้ำเลยสักของอาจารย์เนี่ยไม่ใช่คุณไปเป็นนักเลงไปเป็นโจรไปเป็นตีหัวมาด่าไม่เจ๊กตายโหงหมด
อืม อืม
คุณพระคุ้มคนดีเท่านั้น
ครับ
และพออาจารย์พูดไปอาจารย์ตอนหลังไม่อยากพูดแล้วพูดไปปุ๊บอาจารย์อื่นเริ่มเหน็บอาจารย์แล้วโอ้มึงดังคนเดียวอะไรคนเดียวคือมันไม่ใช
อ้าว่มีดราม่าในหมู่นี้ด้วยฮะ
มันมีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ต้องมากทุกคนจะรู้หมดอาจารย์บอกว่าที่สักเนี่ยคุณพระใช่ไหมทุกคนบอกใช่แล้วคุณพระคุ้มคนชั่วหรือคนดีคนดี
อืม
แล้วนักเลงที่ติดยงติดยาไปตีหัวหมาด่าไม่เจ๊กนักศึกษาที่ไปไล่ตีกันนะคุ้มไหมไม่คุ้มอ้าว
อืม อืม
แล้วสักมาทำไม
อืม
ถ้าเราทำมาหากินตั้งหน้าทำมาหากินไม่ไปเกเรก็สักได้
อืม
อาจารย์ก็พูดไปงั้นนะแต่อาจารย์อื่นอาจจะไปกระทบหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเป็นการเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยหนึ่งมันต้องมีจรรยาบรรณ
ครับ
คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเด็กต่ำ20ไม่สมควรไปสัก
อ่า
นักเรียนนักศึกษาก็ไม่สมควรที่จะไปสักให้เขา
อือ
เขายังไม่บรรลุนิติภาวะ
อาจารย์จะไม่สักนะ
ไม่สัก
ให้เงินเท่าไหร่อาจารย์ไม่สัก
ไล่เลยขึ้นมายังไม่ได้เลย ต้องอาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์ไม่สักมั่วทั่วเลยแล้วก็ต้องตามแอดมินเท่านั้นเขาจะกรองก่อนเลยว่าเฮ้ยคุณเรียนหนังสือหรือเปล่าเฮ้ยคุณเป็นนักเลงหรือเปล่าคุณเป็นมาเฟียไหม
ครับ อืม
คือนั่นเลยถ้าอย่างนี้อย่าเข้ามานะเข้ามาเปล่าประโยชน์
อืม
คือกองเลย
อืม
มันต้องให้มีเป็นตำนานของการสักยันต์ที่ดีสักคนหนึ่งสิ
ครับ
และอาจารย์สั่งลูกศิษย์เสมอเลยบางคนมาเขาบอกว่าเราจะไปไหว้คนนู้นคนนี้จะไปไหว้ปู่หลวงพ่อเสด็จปู่เสด็จพ่อ จะเป็นจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องดูด้วยไม่ใช่หลวงปู่ครับช่วยลูกด้วยให้ลูกได้ร่ำรวยแต่ปู่บอกมึงซื้อพัดลมให้กูหน่อยปู่เองเอาตัวเองไม่รอดแล้วจะไปช่วยคนอื่นได้ยังไงดูอาจารย์นั้นด้วยไม่ใช่อาจารย์นั้นบอกว่าเมตตาอาจารย์ยังไม่มีเมตตา อาจารย์ครับช่วยให้ลูกได้ร่ำรวยหน่อยอาจารย์ยังไม่รวยเลยยังเช่าบ้านเขาอยู่
อืม อืม
เปล่าประโยชน์
อืม
ตัวเขาเองยังช่วยไม่ได้เลยคาถายังท่องไม่สำลิดผลเลยแล้วเราไปกราบเสียมือเปล่าๆ
อืม อืม
ไปหากราบที่เป็นแบบพระวิปัสสนากรรมฐานไปบูชที่จริงๆก็ที่กว่าสายกรรมฐาน
ครับ
ไปที่พระเขาเมตตาจริงๆ
อาจารย์คิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอาจารย์หนูกันภัยที่โด่งดังมากๆในวันนี้ฮะ
คืออาจารย์ชี้แนวทางถูกทางซะมากกว่าคนเราเนี่ยไม่ต้องมากทำความดีไม่ทำชั่วยังไงก็ไม่มีภัยในตัวอยู่แล้วแล้วยึดถือความดีพ่อแม่และพระพุทธเจ้าคุณทำแต่ความดียังไงก็คุณจะไปไหนคือมันก็ไปไหนก็สบายใจ
อืม อืม อ่ะสุดท้ายละผมขอหน่อย
ได้ครับ
คนที่จะมาสักกับอาจารย์ จะต้องเป็นคนแบบไหน
ต้องคนดีเท่านั้นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตั้งหน้าทำมาหากินเกิดทั้งทีต้องสร้างดีเอาไว้จะตายทั้งดีต้องฝากดีเอาไว้